วันนี้ผมจะพามาดูท่าไม้ตายหลักของผมเลยนะฮะเวลาเลี้ยงเข้าไปเบียดและเด้งออกมายิงทำยังไงเดี๋ยวมาดูกันครับ สำหรับน้องคนไหนที่สนใจเรียนบาสเกตบอลนะครับก็สามารถติดต่อเข้ามาได้นะครับผมมีเปิดคอร์สสอนบาสลูกหลานนะครับ by เบนบุญชัยนะครับสถาบันสอนบาสเกตบอล บี พี ที นะครับยังไงติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะครับ สวัสดีครับผมเบนบุญชัยนะครับตอนนี้ผมไม่ได้อยู่ที่สนามบาสไอเคอร์เทิลนะครับผมอยู่ที่สนามบาสเบธานียิมอีกแล้วนะครับที่รามคำแหงนะครับ วันนี้ผมก็จะมาสอนท่าไม้ตายของผมเองอีกอีก step หนึ่งที่ผมชอบใช้ประจำเลยนะครับคือการเลี้ยงเข้าไปเบียดและเด้งออกมายิงยังไงนะครับแต่วันนี้ผมไม่ได้มาคนเดียวครับผมมีผู้ช่วยมีน้องมาด้วยครับอขอเชิญเจ้านิวครับ
สวัสดีครับ
อ่าเจ้านิวพันธวัฒน์นะครับก็เป็น
ครับ
นักกีฬาของสโมสรชูดิตดากอนนะครับอย่างที่บอกไปตั้งแต่คลิปที่แล้วคือหมายถึงว่าการที่เราจะเลี้ยงจะผ่านไปได้บางทีเราต้องดูคนป้องกันด้วยว่าเขาป้องกันอย่างไรนะครับอ่ะ
ถูกต้องครับ
หมายถึงว่าจังหวะที่ผมชอบใช้ประจำมันจะเป็นจังหวะนี้คือจังหวะที่เราเลี้ยงและเบียดเขาแล้วถอยกลับมายิงคือหมายถึงว่า พอผมเลี้ยงไปเนี่ยแน่นอนเวลาเลี้ยงสมมติมีคนป้องกันอยู่นี้ใช่ไหมครับ เราเลี้ยงไปเนี่ยโอเคถ้ามันหลุดถ้ามันหลุดคือหลุดอันนี้เราสามารถไปวางได้เลยใช่ไหม
Yes.
แต่หลักๆแล้วบางทีมันจะไม่ได้หลุดง่ายๆถ้าคนป้องกันเขาป้องกันดีถูกต้องไหมครับเขาก็จะสไลด์ตาม พอจังหวะสไลด์ตาม แน่นอนครับข้ามขวานะครับนี่น้องๆหลายๆคนชอบทำผิดคือข้ามบอลฝั่งขวาเราต้องเอามือที่เลี้ยงเนี่ยอันดับแรกคนละฝั่งกับฝั่งนี้ก่อนถ้าเราข้ามเลี้ยงฝั่งนี้โอ้โหโดนตัดเลยใช่ไหมครับหรือถ้าเราข้ามบอลฝั่งนี้แล้วเราเลี้ยงฝั่งนี้ไม่ได้นะครับเราก็ต้องเลี้ยงมืออีกมือหนึ่งโอเค ผมทำสมมติว่าผมอยู่อย่างนี้ แล้วผมจะข้ามบอลไปฝั่งนี้นะครับสมมติเราบอลมาปุ๊บ ผมจะข้ามบอลไปฝั่งนี้ เราเลี้ยงไปอย่างนี้ เราใช้ตัวเนี่ยครับเบียดเขานะครับ เบียดเขาเพื่อให้เขา ใช้ไหล่นะครับเบียดเขานิดนึงเพื่อให้เขา ผงาไปหน่อยโอ้โหเจ้านิวแข็งแรงไงครับ
โอ้โห
ไม่ไปไง
ครับ แล้วไงต่อ
ฟิตจัด <laughs> คือเบียดพอเบียดไปเสร็จเราถอยกลับมาได้เห็นไหมครับ ถอยกลับมาได้แล้วเรามายิงตรงนี้เห็นไหมครับ อันนี้แล้วแต่ถนัดเลยว่าบางคนถนัดข้างไหนจริงๆผมเนี่ยจะถนัดฝั่งนี้มากกว่าเดี๋ยวมาฝั่งนี้ <laughs> ฝั่งนี้อ่ะผมเลี้ยงฝั่งนี้นะครับผมเลี้ยงอย่างนี้ พอหลอกปุ๊บ ผมเลี้ยงเบียดไป ใช้ ใช้ไหล่นี้ปุ๊บเบียดปุ๊บถอยออกมาเห็นไหมครับยิงอ่ะ ไม่ลง ลงไม่ลงอยู่ที่ต้องไปฝึกซ้อมกันนะครับ
อ่าทำให้ลงสิฮะ
อ๋อเดี๋ยวทำให้ลงดูเอามาอีกที่นึง
ทำให้ลงฮะ โอเค
เราเลี้ยงอย่างนี้หลอกปุ๊บ หลอกอย่าลืมไปฝั่งนี้ไม่เลี้ยงมือขวาเลี้ยงมือซ้าย เบียดเข้าไปเบียดปุ๊บ นี่ยิงอย่างนี้อ่ะเห็นไหม อย่างเงี้ยครับ พอละทีเดียวพอละเดี๋ยวไม่ลงอีก
ใช่ครับ
โอเคก็คือเราก็ต้องเลี้ยงเบียดเข้าไปใช้ไหล่เบียดถอยตัวออกมานี่คือเป็นการชิงจังหวะในการยิงและเป็นท่าไม้ตายที่ผมใช้ประจำวันนี้ขอบคุณเจ้านิวด้วยนะครับฝากเพจหน่อยครับ
ครับผม อย่าลืมนะครับไปติดตามได้นะครับที่ ไอ จี นะครับ Buddy Under Hoop นะครับผมหรือคู่หูใต้แป้นนะครับ
โอเคแล้วเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปถัดไปครับผม
ครับ